โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม JoExsalader นะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม rov เซิฟเบต้าจีนอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับมันได้เอา กล่องอะเข้ามาใหม่เว้ยแต่มันไม่ได้ใช้เพชรซื้อมันใช้เงินซื้อนะครับผมเงินเนี่ยเงินสีทองเนี่ยที่เราหาได้นะครับหรือมันแจกมาเนี่ย มันให้เราซื้อเว้ย จะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่า ผมจะซื้อให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับผมมีเงินอยู่ประมาณ 80,000 นะครับ อ่ะ เงินก็ที่ได้มาก็ประมาณ 100-200 นะครับเหมือนเซิร์ฟแท้เลยนะครับแต่มันจะมีช่วงแจกนะครับผม ก็โอเคนะครับส่วนสำหรับเพชรนะครับเพชรเซิร์ฟนี้จำเป็นจริงๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อ skin ที่มันแอบเอามาขายกันนะครับอ่ะมาดูกันว่ามันแจกอะไรบ้างโอ้โหไอ้เหี้ย5เพชรไม่ต้องแจกก็ได้นะ5เพชรอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูร้านค้านะครับแล้วก็ไปดู skin ที่มัน เอาเข้ามาขายนะครับเอาเข้ามาขายแอบเอาเข้ามาขายดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ นะครับ เนี่ยถ้าเกิดเราหา skin ตรงนี้ได้นะเว้ยมันจะถูกมากๆเพราะว่ามันอยู่ประมาณแค่500นะครับ500เพชรนะครับถือว่าถูกนะครับ อ่ะส่วนเรื่องเงินนะครับกลับมาเรื่องเงินมั่งเงินนะครับเงินสีทองเนี่ยผมมีอยู่ประมาณ 80,000 นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มาเล่นเซิร์ฟเนี้ยใหม่ๆนะครับผมแนะนำให้เอาเงินเนี่ยไปอัพ rune นะครับผมอัพ rune ดีกว่านะครับดีกว่ามาทำ ซื้อ skin หรืออะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างแพงนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูผมมีเงินอยู่ 80,000 ใช่ไหม เดี๋ยวผมไปหาซื้อกล่องดีกว่าโอเค ลอตเตอรี่ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมตอนนี้เหมือนเดิมก็เป็นซานต้านะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เหมือนกัน โอ้ค่อนข้างแบบยากพอสมควรสำหรับซานต้าตัวนี้ โอเคเรามาดูกล่องครับกล่องนะครับ1กล่องเท่ากับ 5,000 เอ้ยเท่ากับ500นะครับผู้ผิด เท่ากับ500นะครับ ก็ถ้าเกิดตีไปแล้วนะครับ rate ที่มันออกอยู่ประมาณ ของผมใน rate ของผมเนี่ยอยู่ประมาณ 40-50 นะครับ อ่ะผมจะเอาแค่2 skin ก็แล้วกันเจ้าทอนกับ ไอตัวเมื่อกี้เนี่ยคาบุกินะครับในทอนตัวนี้นะครับผม อ่ะโอเคผมจะเอาประมาณสัก40นะครับ40 41นะครับมันอยู่ประมาณ 20,000 เท่าไหร่ไม่รู้ประมาณ 20,000 ตีไปประมาณ 20,000 นะครับอ่ะ 21,000 อ่ะตีไปประมาณ 21,000 นะครับเปิดไปเลยได้ทอนนี่เห็นไหม rate ออกมันได้1ตัว แต่ถ้าเกิด rate เหี้ยจริงๆนะครับ rate เหี้ยจริงๆก็คือ40อันเนี่ย อาจจะไม่ได้เลยนะครับผมคิดว่า ผมมีสุ่มประมาณ4ครั้งผมคิดว่าผมจะได้ประมาณ3ครั้งผมต้องได้รอบแรกผมได้ไปแล้วรอบนี้ไม่เป็นไรรอบนี้ต้องได้ ถ้ารอบนี้ไม่ได้นะครับผมจะหมดตูดทันที โอ้โหเชี่ยไม่ได้ไอ้เหี้ยโอเครอบสุดท้ายผมมีอยู่ 26,000 ผมจะจัดไปเลย 26,000 เอาให้หมดเลยครับ 26,000 ประมาณ50กล่องประมาณ50กล่อง50กล่อง60กล่องประมาณนี้ อ่ะ52กล่องจัดไปเลยนะครับ เฮ้ยเหี้ย10กล่องก็ไม่ได้เหี้ยตังค์หมดไอ้เหี้ยตังค์หมดตังค์เหลือ300ไอ้เหี้ยเห็นไหมถ้ามัน rate มันเหี้ยจริงมันเป็นแบบเนี้ยไอ้เหี้ยเงินหมดเลยสัตว์เอ้ย โอ้โอ้ดูโอ้ยเหี้ยได้เงินแต่ละร้อยโอ้ โอ้ 20,000โอ้ โอเคครับก็ อยู่ที่ดวงนะครับโอ้โหได้คืนมา 6,000 เพชร โอเคมันอยู่ที่ดวงนะครับถ้าดวงดีก็ได้นะครับถ้าดวงไม่ดีอย่างผมเนี่ยก็นะครับเงินหมดตูดหมดตูดไอ้เหี้ยไปแล้วไปเจอกันในใหม่ใน part หน้านะครับผม